นี่คือเฮือกสุดท้ายของฉัน มันนองเลือดกันเถอะ โอ้ อู้ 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 โอ้ โอ้โห ใครจะไปรู้ มี save ไหมครับตรงเนี้ย save ไปหน่อยนะ นะ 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 โอเค ขอบคุณครับ ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ย โอ้ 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 อย่าเอามีดมาได้ไหม one turn kill อ่ะ โอ้ โอ้โห แล้วอยู่ตรงนู้น <laughs> โอ้ my god อืม อืม <laughs> มีงี้ด้วย อุ้ย เอเรียบอกให้ แกไม่รู้หรอกว่ามันรู้สึกยังไง แกทำมันกับคนโง่ ทุกครั้งที่แก ผลักฉันลงไปในโคลน แต่คือแกนั่นแหละ ที่น่าสมเพชและน่ารังเกียจ อืม อุ้ยอุ้ย โอ้โอ้ โอ้โห ช้านะแต่หลบยากมาก โอ้โห โดนลูดแบบเต็มเต็ม โอ้ยากว่ะ ยากว่ะ ยากว่ะ โอ้โห นิดนึง นิดนึงอ่ะ ต้องหลบตรงนั้นอ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค โอ๊ย ตรงไหนวะเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้ตรงไหนอ่ะ มองไม่ทัน โอ้ย ยาก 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 โอเค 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 เราไปแล้ว เราไปแล้ว ไปแล้ว โอเค โอ้ เจ็บ อืม อืม อุ้ย กดไม่ติด โดนไปเลย สิบเอ็ด ดอก อุ้ย สองคนมาช่วย ฉันเชื่อใจผิดคนซะละ บางที ฉันไม่ควรเชื่อใจใครเลย ก็เหมือนกันทุกตัวนั่นแหละ โกหกหลอกลวง งี่เง่า ไม่มีใครสนหรอกว่าจะรู้สึกยังไง ฉันพอละ โอ้ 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 โอ้โห ยาก ยากต่อยากเลยอ่ะ อ๋อ พอจะรู้ละ หลบยังไงท่าเมื่อกี้ อันนี้ไม่รู้ อู้หูอย่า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 โดนเผาตายนะ อ้าว ไม่รู้ว่าโดนเมื่อกี้ตายไหมแต่ อ้าว โอ้ย จาก peaceful อยู่ๆก็มาเดือดเฉย อุ้ย อันไดบัดดี อันไดอัลฟี่แล้วก็ใครอ่ะ ฉันไม่น่าไปยึดติดกับใครเลย มีสัตว์เลี้ยงเหรอ เพื่ออะไรอ่ะ เป็นเพื่อนกับ monster เหรอ ฉันนี่มันโง่เง่าสิ้นดี แกก็เหมือนกันนั่นแหละ ไม่มีใครเข้าใจฉันทั้งนั้นแหละนะ แกไม่แม้แต่พยายามด้วยซ้ำ โอ้ โดนไหมเนี่ย โอ้ ยังไงอ่ะ อันนี้ โอ้ อันนี้ไม่ได้ อุ้ย โอ้ระเบิด อ๋อ มันระเบิด เส้นใยหายไปเลย โอเค โอเค นาวีโนนะฮะ โอ้ แสบแสบแสบเอ้ย เพลย์อยู่นี่นี่หว่า ไปไหนอุ้ยหวัดดีอันไดกับแซนแล้วก็บุกี้ อยากจะรู้ไหมว่าฉันมาอยู่นี่ได้ยังไงอะฮะ ฉันหนีมาไงล่ะ ฉันหนีมาจากเปลวไฟที่ฉันได้ก่อขึ้น ใช่ ให้ตายสิ ฉันเผาหมู่บ้านด้วยตัวเองเลยนะ ตำตำตำไปทำไมครับ โอ้เว็บเว็บเว็บอย่าบอกนะให้จำไฟอ่ะ จำไม่ได้นะโอเค นึกว่าให้จำไฟซะแล้ว ใช่ แกได้ยินดีแล้วอ่ะนะ ฉันเกลียดพวกเขา ฉันอยากให้พวกมันทั้งหมดตาย ฉันได้ทุกสิ่งที่ฉันใฝ่หาแล้ว แต่ชีวิตก็กลับทำร้ายพวกเขาทั้งหมด ครอบครัวฉัน อิสรภาพ ความตั้งใจของฉัน ตอนที่โลกของฉัน หมู่บ้านของฉัน ถูกเผาเป็นจุณ ฉันก็มาที่ Underground แห่งนี้ ไม่นานนักก่อนที่ฉันตกลงมา ฉันนึกว่า monster น่ะจะใจดี แต่พวกเขาก็เหมือนกับมนุษย์ พวกเขาต้องการฆ่าฉัน เพราะว่าฉันเป็นมนุษย์ แต่ฉันไม่ใช่มนุษย์ หรือแม้กระทั่ง monster ฉันน่ะ ฉันน่ะคือปีศาจ เข้าใจไหม นั่นแหละฉัน อ่า ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ โอ้โห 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 หลบตรงไหนอ่ะ โอ้โหเริ่มไม่หมดเลย โอ้ โอเค ต้องหลบอย่างนี้ หลบแม่งตรงกลางนั่นแหละ ไม่สนแล้ว จะโดน damage อะไร ไม่โดนทีเดียวตายเป็นพอเว้ย และตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะอยู่ไปทำไม เอาฉัน ฉันไม่อยากอยู่อีกต่อไปแล้ว ฉันไม่อยากอยู่แบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันแค่ต้องการความสงบ เวลามาถึงแล้ว นักแสดงกระแทกเธอเลย เอาหลบไปโดน โอ้นี่ นี่ นายทำฉันบาดเจ็บเหรอ แต่ฉัน ไม่น่า จะบาดเจ็บแล้ว โอ้โห มันให้ซ้ำเรื่อยๆด้วย โอ้แม่งกัดกิน แม่งบาดใจจัด นี่ฉันพลาดพลั้งไปเหรอ และถูกลงโทษใช่ไหม แต่ถึงกระนั้น เราก็ยังมีคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบอยู่นะ โอเค ยังไม่จบ อืมอืมโอเค โอเค โอ้โหมันมีกี่เฟสครับเนี่ย พอแล้ว เธอพูดบ้าอะไรอยู่กันนะ โอ้โห ไม่มีใครได้ยินด้วย หวังว่าจะ save phase นี้ให้นะครับ ผมหวังอะนะ ลายตาเว้ย ยืนรับใช่ไหมยืนรับแล้วโดนเลื่อยปาดไปสามรอบไม่เป็นไร ใช่ นายน่าจะไม่เข้าใจสินะ แต่ว่า ไม่ใช่ว่านายจะทำลายโลกนี้อีกครั้งหนึ่งเหรอ ใช่ เพราะว่านั่นเป็นเป้าหมายนายนี่นะ ภารกิจของนาย โอ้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 ยเดี๋ยวมันเบา โอ้โห ลืม <laughs> no แต่นายไม่คิดเลยเหรอ ว่าฉันได้ยอมแพ้ไปแล้วน่ะ ฉันเลือดอาบ และบางทีอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะ แต่ว่า ฉันยังมีพลังที่จะขัดขืนแกอยู่ ฉันน่ะไม่ใช่ทั้งมนุษย์หรือ monster งั้นในฐานะปีศาจฉันจะขอสู้จนถึงจุดสุดท้าย ฉันจะจบชีวิตแกซะ ด้วยคำสาปเลือดนี่ โอ้ อะไรอะ อะไรไม่รู้ อุ้ย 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 เลือดเปลี่ยนสี อะไรอะ เราแอคไม่ได้ ไอเทมได้ไหม ไม่รู้ ไปก่อน แต่เลือดเราหายนะ โอ๊ย อะไรอะ เปลี่ยนท่าใหม่แล้วเหรอ ฉันเสียปณิธานจำลองไปแล้ว ด้วยเลือดของฉันเอง มันก็แน่แหละนะ ฉันไม่เทียบเคียงกับนายอีกต่อไปแล้ว ฉันพลาดโอกาสไป แต่ถ้าฉันฆ่านายได้ ฉันจะดันนายกลับไปซะ และกักขังนายไว้ อืม อันนี้หลบไงเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห กด X กด X น่าจะรอด น่าจะ โอ้โอ้โอ้ คุณถูกสาปจนตาย เอื้อ โอ้โห เริ่มใหม่ โอเค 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 พอรู้แล้วก็ easy อ่าตีทีละแค่เนี้ยนะ จะบ้าปะเนี่ย ฉันก็แค่ ไม่อยากจะเสียใจอีกต่อไปแล้ว นายเข้าใจความรู้สึกนี้บ้างไหม ความรู้สึก ตอนที่โลกทั้งใบ กำลังสั่นไหวและพบว่าตัวเองนั้น อยู่ท่ามกลางความมืดมิด ยังโดดเดี่ยว อืม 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 หลบไงวะเนี่ย โอ้โหโคตรยากเลย อ๋อหลบงี้ ผมเมื่อกี้หลบโคตรยากเลยไปหลบตรงกลาง ง่ายขึ้นเยอะ โอ้โห กี่ทีตายครับเนี่ย <laughs> ขอโทษนะ ฉันคิดสักแวบหนึ่ง ว่าตอนนี้ประวัติศาสตร์กำลังจับตามองเราอยู่ นี่เป็นการดวลที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะ การต่อสู้ระหว่างสองสิ่งผิดปกติ อืม โอ้ถอยกลับด้วยอู้ อ้าวหลบไงวะโอ้ หลบยากมาอีกแล้ว โอเคโอเคโอเค อืมอืมอืม ฉันไม่ได้ยินเสียงอีกต่อไปแล้ว พวกเขาดูเหมือนจะหายไปแล้ว ฉันได้ยินเพียงแค่ เสียงเต้นของหัวใจฉัน ซึ่งมันกำลังดูดกลืนออกซิเจนที่หลงเหลือของฉันไป <coughs> ให้ตายสิ ฉันนั้นมีเวลาเหลือแล้วเนี่ย อืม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 โอ้ตกจะเออช้าไปช้าไปเร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้สหาย ขอฮิวหน่อยแล้วกันนะ กี่ทีตายครับเนี่ย รู้อะไรไหม หลังจากตายมาหลายครั้ง ฉันก็ไม่กลัวเลือดอีกต่อไปแล้วอ่ะ ฉันเกลียดเลือดมากเลยนะตอนเด็กอ่ะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับน้ำเลยอ่ะ แต่มันร้อนมากๆ เดือดปุดๆเลยละ แต่ฉันไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยอ่ะ อืม อันนี้อะไรอีกครับเนี่ย อู้ อู้อู้อู้ตายแล้ว โอเค ยอม ตายแล้ว อ้ายยากเว้ย ตรงนี้แล้วกัน โอเค ตรงนี้รอด มันให้สร้าง safe spot ตัวเองเมื่อกี้แม่งโคตรยากเลย แล้วอย่างนี้ไม่ได้จะตายเนี่ย แกยังอยู่อีกอะ ช่างมันเถอะ ฉันน่าจะอ่อนแอมากกว่าที่แกเหนื่อยแล้วนะ ถ้าอย่างนั้น ฉันคงไม่มีทางเลือก แต่ต้องแสดงให้เห็นว่าฉันทำอะไรได้บ้าง โอ้โห อืม ตายละ อือหือตายดิ โอ้ ไม่น่าเกลียดแบบเป็ด อ่า ฉันเห็นมันในสายตานายนะ นายกำลังเข้าใจฉันผิดอยู่นะ ก็ถือว่าดีแหละนะ ตอนที่ฉันตายไป วิญญาณฉันจะแตกสลาย แต่ปณิธานจำลองที่เหลืออยู่นั้น จะไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้น พลังงานที่พังทลาย จะระเบิดเราเป็นจุน และการโจมตีครั้งนี้ จะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของฉัน อืม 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 ตายแล้ว ตายแล้วจ้า หลบไงวะเนี่ย เฮ้ย เหี้ยผ่านสักที โอ้โห ฉันรอโอกาสนี้ไม่ไหวแล้ว ตอนที่แกจะได้ตายไป แล้วเราจะได้กลับไปเริ่มต้นใหม่ และขณะที่แก สูญสิ้นซึ่งเป้าหมาย ในขณะที่ฉันจะไปถึงจุดหมายของตัวเอง ถ้าเกิดนายเป็นห่วงเป็นใยเรา แม้เพียงสักนิดแล้วก็ นายก็คงปล่อยให้ฉันฆ่านายไปแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีที่ให้กลับไปอีกแล้ว เอาละนะ การโจมตีครั้งสุดท้าย ฉันต้องขอบอกเลยนะว่า นายเป็นคู่หูที่ดีนะ สักที่หนึ่งในความเป็นจริงอื่นนะ ฉันเสียใจนะที่ฉัน เสียนายไปอ่ะ อย่าไปฟังเธอพล่ามนะ กินอะไรไม่รู้อ่ะ กินไปก่อนนะสิ้นหวัง โอ้ อืม ปฏิเสธ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้โอ้โห มีดแดงมาแก้วเหรอ โอ้โห ชิด ชิด อืม เออ เฮ้ย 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 โอ้ ติดอยู่ด่านเดียว <laughs> ได้ตัวละ ติดอยู่ด่านเดียวโคตรนานเลย เออแล้วทำอะไรต่อเนี่ย ใช่ อย่างนั้นแหละ ฉันมีแผนสำรองเนี่ย ฉันรู้ว่ามันก็มีโอกาสที่นายจะรอด นายรอดจากอะไรที่แย่กว่านี้มาแล้วนี่ นั่นแหละทำไม นี่ถึงเป็นแผนสำรองของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้นายโจมตีฉันหรอกนะ แบบเดียวกับแซนเลยปะเนี่ย และจากนั้น พวกเราทั้งคู่ก็จะตาย และวงเวียนนรกนี้จะได้จบสักที ถ้าฉันไม่สามารถจัดการให้มันจบที่นี่ได้ ฉันก็ขอให้มันหมกไหม้ไปในนรกตลอดกาล และตอนนี้ก็ลาก่อนนะ คู่หู นั่นน่ะนั่นน่ะเหมือนแซนเป้เลย <laughs> มุกเดียวกันเหรอจ๊ะ อืมตาปลือแล้วนะ ตาปลือแล้วนะ โอเอนอนนอนนะนอนนอนหลับยังอ่ะนั่นนะมีปิดตา มีแบบแวบมาดู ใช้มีด ไหนอ่ะ อุ๊ย บินไปหาเลยเออจะหลับจริงเปล่า หลับจริงนะ ใช้มีดเหรอ เนี่ย อุ๊ย อึ๊บ อึ๊บ อืม เอาหลอดเลือดไปตีเนี่ยนะ
Um.
เวน
Of course.
ก็แน่ละนะ
I had no chance against you.
ว่าฉันต่อกรนายไม่ได้หรอก
I promised Ray
ฉันสัญญา กับเลไว้
that I would be with him until the end.
ว่าฉันจะอยู่กับเขาจนถึงจุดสุดท้าย
And,
และ
you know,
ก็รู้นะ
it's my promise.
ฉันรักษาสัญญา
I was a good sister.
ฉันเป็นพี่สาวที่ดี
Since my fall, I wished for death.
ตั้งแต่ที่ฉัน ตกต่ำ
Wished to forget this everyday suffering pain.
ฉันก็อยากตาย อยากจะลืมความเจ็บปวดนี้
And now,
และตอน นี้
in my end, I regret.
พบเจอกับจุดจบ ฉันก็นึกเสียใจ ที่ไม่ได้ทำอะไรลงไปเลย
Regret doing nothing to protect my relatives,
ที่ไม่ได้ปกป้อง คนที่ฉันรัก
those who
คนที่ช่วยฉัน เดาว่า
I guess you won
นายคงชนะ
in some way.
ในบางส่วนนะเนี่ย
Blood
เลือด
doesn't stream anymore.
ไม่ไหลอีกต่อไปแล้ว
So,
มันช่าง
um,
สงบ
I was right.
ฉันคิด ถูกนะ
You are not our savior.
นายไม่ใช่ผู้กอบกู้ของเราหรอก
You are just
นายก็แค่ ไอ้ฆาตกร
dirty killer.
น่ารังเกียจ
Ray,
เร
Mom,
แม่
Dad,
พ่อ
please
ได้โปรด
forgive me.
ให้อภัยฉันด้วย
I
ฉัน
will meet
เรา
soon.
จะได้พบกันแล้วนะ ห้าหมื่นเลย อุ๊ย อะไรอ่ะ โอ้ ห้าหมื่นก็แปลว่าค่ามาเยอะอยู่นะ แล้วไงต่อครับ หัวใจเปลี่ยนสีป่ะเมื่อกี้ ใช่ไหมสีชมพูเป็นสีม่วง จบแล้วอ่ะ อุ๊ย สวัสดีบุกกี้
Is that...
ก็
that the ending you wanted?
เป็นหนังที่ต้องการไหม
I mean,
ก็ แบบว่า
are you satisfied with what you got?
พอใจกับสิ่งที่ได้ไหม ล่ะ
Or was this just a child's play for you?
หรือแค่เป็นการเล่นสนุกไง
We used to be inseparable.
ครั้งหนึ่งเราไม่อาจแยกจากกันได้ เมต ตา
What has changed?
อะไรเปลี่ยนไปกัน เมตตาตอนสินะ
You were always sick for drama.
นายก็ชอบเรื่องราวดราม่า เสมอ
You were too keen on it. Almost obsessed, dare I say.
เหมือนจะชอบมากเกินไปด้วยซ้ำ
But when I imagine you killing me just for drama,
แต่ตอนที่ฉันนึกภาพที่นายฆ่าฉัน
I see no sense in satisfying your needs anymore.
แค่ เพื่อดราม่า ฉันก็ไม่เห็นเข้าใจเลยว่าจะตามใจนายไปเพื่ออะไร อืม
I'm not a fool, Meta.
ฉันไม่ได้โง่นะเมตตา
I let go of my life.
ฉันปล่อยวางกับชีวิต แล้ว
I don't care about this world's fate.
ฉันไม่ สนหรอกนะว่าโลกจะเป็นยังไง
I have no soul.
ฉันไร้วิญญาณ
I just can feel those kind of feelings.
ไร้ความรู้สึก
It's that I just don't want to tease that artistic ego of yours.
ฉันแค่ไม่อยากเติมเต็มสิ่งที่นายต้องการ ทำไมต้องแวบไปแวบมาแล้วพูดทีละประโยคด้วย
That's why you should leave me out of your script.
นั่นแหละทำไม เอาฉันออกไปจากบทนาย เลยนะ
I don't wanna play by your rules.
ฉันไม่อยากเล่นตามกฎนายต่อไปแล้ว
I don't wanna play with the pure evil that replaced my family.
ฉันไม่อยากเล่น กับปีศาจที่มาแทนที่ครอบครัวฉัน
You're no longer my cousin.
นายไม่ใช่ญาติฉันแล้ว
And that's why I don't care about my life.
และฉันก็ไม่สนกับชีวิตฉันอีกต่อไป โอ้ โดนตอนกิ่ง บุกกี้ บุกกี้โดนตอนกิ่งไปแล้ว เฮ้ย เป็นไรชอบเอาชื่อคอมฉันมาใส่เนี่ย และนาย สลับบทบาทหลักในการเปิดตัวของฉัน ผู้กำกับ โอ้ เมตตาสิงเราเหรอ เนี่ยมันมีเลื่อยอ่ะ ใช่ไหม เพราะเราใช้เลื่อยตีปะ เมตตาสิงเรา เป็นการแสดงที่น่าประทับใจไปเลยว่าไหม หืม ใช่ ใช่ ขอโทษด้วยนะ ฉันน่าจะข้ามการเปิดตัวครั้งก่อนไปนะ แต่ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้ว ฉันภูมิใจกับเธอมากเลยนะ นักแสดงของฉัน ฉันมีคู่หูมากมาย แต่ตอนนี้ เธอเท่านั้นที่มีค่ากับฉัน เราเล่นบทนี้หลายครั้งแล้วนะ เธอไม่เบื่อเหรอ เราฆ่าคนโง่เขลานี้หลายครั้งแล้ว น่าภิรมย์มาก แต่เธอไม่สนใจกับบทอื่นของฉันเหรอ ฉันก็ใช้เวลามากมายเลยนะ ในการเขียนบทที่น่าสนใจเหล่านั้น พวกเขาต้องการคนที่มีทักษะเฉกเช่นเธอนะ ทะล้านนะ <laughs> ทะล้าน คิดว่าไงล่ะ ที่รัก ลืมเรื่องบาดหมางนี้กันเถอะ และไปดูกับบทอื่นๆของฉัน เอ่อ โอเค เยี่ยม ฉันเชื่อในเธอเสมอมาเลยนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดกาล ใช่ไหม เธอจะไม่หักหลังฉันเหมือนกับไอ้โง่นั่น ฉัน ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ มากับฉันสิ เรามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ โอ้ก็เป็นเมตตาแล้วมันแบบว่าเรียกอะไร คือมันเข้ากับบุคลิกเขามากเลยนะ แบบเมตตอนก็เป็นนักแสดงอยากเป็นดาวโดดเด่นในจักรวาลหลัก พอเป็นจักรวาลนี้ได้มีพลังในการควบคุมแบบไทม์ไลน์ก็ใช้มาในการเขียนบทแสดง โอ้ น่าสนใจนะ แล้วบทอื่นๆที่เขาว่ามันคืออะไรกันนะ <laughs> ไว้ติดตามต่อวันหลังแล้วกันนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แต่ก็ยังไม่จบกับเกมนี้หรอกนะฮะ ยังเหลืออีกคลิปหนึ่งที่เป็นเอ่ออีกบทหนึ่งที่เขาบอกไว้แหละ <laughs> ผมเล่นไว้แล้วแต่ผมพูดตรงๆก็ขี้เกียจตัดนะฮะ ช่วงนี้ก็ทำอย่างอื่นเยอะด้วย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงลงคลิปหน่อยนะครับผม แต่เอาจริงนะผมไม่นึกเลยว่ามันจะยากขนาดเนี้ย <laughs> ไอตอนสุดท้ายเนี่ย ไอช่วงแรกๆนี่เล่นไปจะหลับนะครับ แบบมันเนิบมากเลย ชิลมากเลย เพราะว่าหลังๆจะล่วง เล่นทีนอนไม่หลับอะ <laughs> อยากจะหลับเล่นเป็นกลายเป็นเล่นนอนไม่หลับแทน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของเกมนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ บ๊ายบาย